ส้มตำอิตาเลียนนะครับผม
What is that?
Wow.
ส้มตำอิตาเลียน
Papaya เอ้
ปาปาย่า
ย Papaya ปักปัก Papaya ปอกปอก ตำส้มตำทั้งทีจะทำให้ดีต้องมีฝีมือ
เอาจานไม่ใช่เตี๋ยวกินด้วยอ่ะ จาน
ตำส้มตำทั้งที
บอกว่าป้าไป
จะทำให้ดีต้องมีฝีมือ โอคากโอคาก เรียบร้อย
น้อยอ่ะโดนแขกที่มันสามด้วย
ส้มตำทัฟเฟิลครับ อิตาเลียน
ลูกไหน ลูกนี้ผมเอา
แหม